คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรจัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2537 เราสร้างแพทย์ที่มีคุณภาพออกสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2548 เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรและเข้าเป็นส่วนสำคัญของคณะแพทยศาสตร์การจัดตั้งภาควิชาอายุรศาสตร์นั้นมีเป้าหมายเพื่อรองรับนิสิตแพทย์ที่กำลังจะขึ้นเรียนชั้นคลินิกและเป็นการขยายขีดความสามารถในการให้บริการผู้ป่วยอายุรกรรม ปัจจุบันขยายขีดความสามารถในการสอนและฝึกอบรมเปิดสอนหลักสูตรฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านอายุรศาสตร์อีกด้วยภาควิชาอายุรศาสตร์นั้นได้พัฒนาการเรียนการสอนอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้ทันต่อความรู้ที่มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาส่งเสริมพัฒนาอาจารย์พัฒนาการสอนนำไปสู่การสร้างบัณฑิตแพทย์และแพทย์ประจำบ้านที่มีคุณภาพ ภาควิชาอายุรศาสตร์มีบุคลากรทางการแพทย์และอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญใน 12 สาขาวิชาได้แก่สาขาวิชาโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันทางคลินิกสาขาวิชาโรคหัวใจและหลอดเลือด สาขาวิชาตจวิทยาสาขาวิชาโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมสาขาวิชาโรคทางเดินอาหารสาขาวิชาโลหิตวิทยาสาขาวิชาโรคติดเชื้อสาขาวิชาโรคไต สาขาวิชาประสาทวิทยาสาขาวิชาโรคมะเร็งสาขาวิชาอายุรศาสตร์โรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตโรคระบบการหายใจสาขาวิชาโรคข้อและรูมาติซึม โดยคณาจารย์ทุกท่านมีความมุ่งมั่นพัฒนาการเรียนการสอนพัฒนาขีดความสามารถในการรักษาและให้บริการผู้ป่วยอายุรกรรมอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยตามพันธกิจของภาควิชาอายุรศาสตร์ที่ว่าผลิตบัณฑิตแพทย์และแพทย์ประจำบ้านสาขาอายุรศาสตร์ที่มีคุณภาพให้บริการทางการแพทย์ระดับมาตรฐานสากลสร้างเสริมงานวิจัยที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์สนับสนุนวิชาการแก่สังคมและสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ภาควิชาอายุรศาสตร์มีภารกิจหลัก4ด้านดังนี้ด้านบริการทางการแพทย์ด้านการเรียนการสอนด้านบริการวิชาการสู่หน่วยงานต่างๆและชุมชนด้านงานวิจัย ภารกิจด้านงานบริการทางการแพทย์ประกอบด้วยงานบริการตรวจผู้ป่วยนอกทั้งในและนอกเวลาราชการงานบริการรักษาผู้ป่วยในอายุรกรรมโดยมีหอผู้ป่วยในทั้งสิ้น8หอผู้ป่วยครอบคลุมทั้งผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยวิกฤตได้แก่หอผู้ป่วยอายุรกรรมชายหอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงหอผู้ป่วยอายุรกรรมผู้ป่วยวิกฤตหอผู้ป่วยอายุรกรรมผู้ป่วยวิกฤตทางเดินหายใจ หอผู้ป่วยอายุรกรรมพิเศษ หอผู้ป่วยโรคสมองและหลอดเลือดสมองหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ หอผู้ป่วยโรคหัวใจ งานบริการเฉพาะทาง ภาควิชาพัฒนาศักยภาพในการให้การวินิจฉัยและรักษาโรคอายุรกรรมที่ซับซ้อนแบบครบวงจร พร้อมอายุรแพทย์เฉพาะทางหลายสาขา เพื่อให้เกิดการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้ป่วยดังนี้ การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจและรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจผ่านสายสวน การขยายลิ้นหัวใจด้วยบอลลูน การฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจถาวร การจี้ไฟฟ้าหัวใจเพื่อรักษาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะการส่องกล้องทางเดินอาหารทั้งส่วนบนและส่วนล่าง การส่องกล้องหลอดลม การตรวจสมรรถภาพปอด การปลูกถ่ายไขกระดูก การล้างไตด้วยเครื่องฟอกไต การให้ยาเคมีบำบัดแบบครบวงจร การให้ยาละลายลิ่มเลือดในผู้ป่วยเส้นเลือดสมองตีบ การบริการศูนย์เลเซอร์ผิวหนัง ภารกิจด้านการเรียนการสอนสำหรับการเรียนการสอนนิสิตแพทย์ชั้นคลินิกมีการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและบูรณาการใช้สื่อออนไลน์หรือ e-learning ผ่านศูนย์ความรู้ด้านการแพทย์ของคณะร่วมกับการเพิ่มประสบการณ์จริงผ่านการปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วยภายใต้การดูแลของแพทย์ใช้ทุนแพทย์ประจำบ้านและอาจารย์แพทย์อย่างใกล้ชิด เป็นสถาบันฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านหลักสูตรแพทย์ปฏิบัติงานเพื่อวุฒิบัตรสาขาอายุรศาสตร์โดยมีโครงการร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปีการศึกษา 2556 จากนั้นในปี 2559 ได้เปิดหลักสูตรแพทย์ปฏิบัติงานเพื่อวุฒิบัตรสาขาอายุรศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรโดยการจัดหลักสูตรด้านการเรียนการสอนหลังปริญญา ภารกิจด้านบริการด้านวิชาการสู่หน่วยงานต่างๆและชุมชนมีการจัดประชุมวิชาการเป็นประจำทุกปีโดยจัดการบรรยายโดยอาจารย์แพทย์ในภาควิชาและอาจารย์รับเชิญจากสถาบันภายนอกเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านอายุรศาสตร์ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในทุกระดับมีการจัดอบรมเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้ที่สนใจทั้งภายในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในความดูแลของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ความรู้กับบุคลากรผู้ป่วยและให้นิสิตแพทย์ได้พัฒนาความรู้และทักษะด้านการเรียนการสอนและการสื่อสาร ภารกิจด้านงานวิจัยส่งเสริมให้อาจารย์แพทย์และแพทย์ประจำบ้านอายุรศาสตร์จัดทำงานวิจัยที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องเผยแพร่องค์ความรู้ใหม่ๆให้กับสังคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเรามุ่งมั่นพัฒนาในทุกด้านเพื่อการสร้างบัณฑิตและอายุรแพทย์ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการเป็นผู้นำการบริการด้านสุขภาพและรักษาผู้ป่วยตามหลักของวิชาชีพรวมถึงพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบสนองการบริการทางการแพทย์อย่างมีมาตรฐานสากลต่อไป